สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ EP ที่ 29 นะคะ วันนี้ค่ะพี่ขาน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันนะคะ ก็ยังคง 300 บาทนะคะ พี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทย 50 บาทนะคะ พี่ๆขายังคงจัดโปรโมชั่นเดิมอยู่นะคะ พี่ๆราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาท บวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทค่ะ สนใจถูกใจรายการไหนสามารถ add LINE หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ 0989275663 นะคะพี่ๆขาก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะพี่ๆขาผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ราคาเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทบวกค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะพี่ๆองค์นี้เลยสวยงามนะคะสำหรับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ เนื้อทองแดงนะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะพี่ๆจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่ๆองค์นี้งามมากๆนะคะ ก็จะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะแล้วก็มีรูให้ตรงนี้แต่ว่าน่าจะต้องไปหาห่วงเองนะพี่ๆรายการนี้น้องได้มาแบบนี้ก็แบ่งปันให้พี่ๆกันแบบนี้เลย ราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาท บวกค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะ ปิดกี่รายการนะพี่นะสามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญหลวงปู่ดูวัดสะแกนะคะ เนื้ออัปปาก้ามาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้นะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชาร์จค่ะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะ สวยถูกใจนะคะพี่ๆขาสนใจถูกใจก็สามารถโทรเบอร์เข้ามาหรือจะ add ไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยเช่นกันนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงปู่ดูหลังยันดวงนะคะพี่หลวงปู่ดูวัดสะแกนะคะ รายการที่ 2 EP ที่ 29 นะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น EP กับรายการให้น้องทราบได้เลยนะพี่ๆจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ขารายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะก็จะเป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆเป็นพระรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆขาองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะ พิมพ์ขี้ตานะพี่ๆองค์สวยองค์งามมาพร้อมเลี่ยม3ห่วงแบบนี้ สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะพี่ๆคะรายการนี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 4 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญเงินจีนนะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะ รับรองเลยว่าตรงปกและถูกใจแน่นอนขอบตัดประมาณนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลายมังกรนะคะพี่เป็นเหรียญเงินจีนลายมังกรด้านหลังนะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะสำหรับรายการนี้รายการที่ 4 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 5 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ค่ะรายการที่5นะคะรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญเสมานะคะเหรียญเสมาพุทธซ้อนนะคะของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะกับท่านพระอาจารย์ทิมนะคะพี่อาจจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะน่าจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะพี่ขาขออภัยด้วยนะคะรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยองค์สวยองค์งามนะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่5นะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่6นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญยืนของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะคะปี 2521 ปี 2521 นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกในงานสร้างศาลหลักเมืองนะคะจังหวัดชัยนาทนะคะพี่ๆคะเป็นเหรียญยืนของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารายการนี้เป็นรายการที่6ค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่6ของ EP ที่ 29 ต่อไปรายการที่7นะคะรายการที่7จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำองค์สวยองค์งามเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสนใจถูกใจขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะผ่าน ID Line รายการนี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะรายการที่7ค่ะต่อไปค่ะรายการที่8นะคะ รายการที่8ก็จะเป็นเหรียญพระพิฆเนศหน้ากากทองนะพี่ๆองค์สวยองค์งามเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะสนใจถูกใจโทรเบอร์ add LINE เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อ 0989275663 นะคะรายการนี้รายการที่8ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะคะด้านหลังก็จะเป็น มีลงจานนะคะ2130นะคะพี่รุ่นรุ่งรวยรุ่งโรจน์ร่ำรวยนะคะพี่เหรียญพระพิฆเนศนะคะเช่าบูชาได้เป็นของฝากของขวัญได้เช่นกันนะพี่ๆไม่เก่ามากนะคะสำหรับรายการนี้รายการที่8ค่ะต่อไปค่ะรายการที่9นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญเป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อจงนะพี่ขออภัยด้วยนะคะรายการนี้จะเป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อจงนะด้านหลังก็จะมีตะเพียนเงินตะเพียนทองนะเป็นปลาตะเพียนนะคะสวยงามมากๆเก่านิดนึงค่ะพี่ๆขอคนรับได้ขอคนรับจริงค่ะพี่ขาสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะผิดพลาดประการใดนะคะก็กราบขออภัยกันด้วยค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะรายการที่10รายการนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะเนื้ออัปปะก้าสวยงามนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเข้ามารับชมแล้วสวยนะคะพี่ก็สนใจถูกใจนะคะอยากได้พระเครื่องพระบ้านก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้ค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่10นะคะรายการต่อไปค่ะพี่ค่ะรายการที่11นะคะรายการนี้ก็จะเป็นพระปิตานะคะหลวงปู่โตวัดประดูฉิมพีนะคะพระปิตาหลวงปู่โตวัดประดูฉิมพีนะพี่ๆรุ่นปลดหนี้นะเนื้อผงองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหลังยันนะ มาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสนใจถูกใจขอดูรูปภาพเพิ่มเติมผ่าน ID Line ได้เลยนะคะ ID Line นะคะก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ 0989275663 นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 11 ของ EP ที่ 29 นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสำหรับรายการนี้รายการที่ 12 EP ที่ 29 โทรเบอร์เข้ามานะคะ แจ้งเป็น EP กับรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะ จะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 13 รายการที่ 13 ก็จะเป็นภาพถ่ายนะคะของคุณแม่ชีนะคะ ภาพถ่ายคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ องค์สวยองค์งามนะพี่ๆรายการนี้นะ คุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ ก็จะเป็นพระพุทโธน้อยนะคะพี่ๆอยู่ที่วัดอาวุธกสิตารามนะคะ สวยงามมากๆนะคะพี่ๆนี่เลย อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นงานเลี่ยมเลนนะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 13 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 14 นะคะ รายการนี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่รุ่นสุดท้ายนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ก็ปี 2518 นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 14 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญ 8 รอบนะคะพี่เหรียญ 8 รอบพิมพ์นั่งพานของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ปี 18 นะ สวยงามมาพร้อมเลี่ยมขอบเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย องค์สวยองค์งามนะคะพี่รายการนี้รายการที่ 15 นะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่ 16 ค่ะพี่ค่ะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์สวยองค์งามปี 2517 นะพี่นะเนื้อเปียกทองค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาทยอดโอน300 บาทยอดปลายทาง 350 บาทค่ะพี่ๆปิดเกียร์รายการสามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ รายการนี้รายการที่ 16 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะพี่ค่ะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อผงนะองค์นี้สวยงามมากๆ รับรองเลยว่าสวยตรงปกและถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่ 17 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 นะคะ รายการนี้ก็จะเป็นพระสามนางเนื้อชินนะคะ พระสามนางเนื้อชินนะพี่ๆพระกุเก่าๆสวยๆเลย แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่ๆพร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลย เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมนะคะ รีบโทรเบอร์เข้ามารีบ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆมีแค่รายการละ 1 องค์เท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 18 ค่ะต่อไปค่ะ รายการที่ 19 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญจักรเพชรนะคะ ด้านหน้าจะเป็นพระพรหมหลังจักรเพชรนะคะพี่สวยงามมากๆค่ะพี่ๆค่ะเนื้อทองแดงนะรายการนี้รายการที่19นะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่20นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆปี2553นะคะพี่ๆค่ะหลังหนุมานนะคะหลังหนุมานเชิญธงนะคะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยเลี่ยมแบบแนบเหรียญแบบนี้เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่ชอบเลี่ยมแบบหนาๆเทอะทะนะคะก็เช่าองค์นี้บูชาองค์นี้ไปได้เลยนะคะพี่ๆสามารถสวมใส่ได้แบบสบายๆเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่20นะคะต่อไปค่ะรายการที่21นะคะรายการที่21เป็นเหรียญแม่ทัพนะคะเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆวัดเขาบันไดอิฐนะคะองค์สวยองค์งามเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดก็จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยรับรองเลยว่าของจริงสวยตรงปกและถูกใจแน่นอนนะคะช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะรายการนี้รายการที่21นะคะต่อไปค่ะรายการที่22นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้นะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะรับชมรูปภาพแล้วรบกวนแจ้งน้องไวนิดนึงนะว่าปิดหรือผ่านเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านนะคะที่โทรเบอร์เข้ามาพร้อมปิดเลยก็มีนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่22นะคะรายการที่22 EP ที่29โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น EP กับรายการพร้อมชื่อพระให้น้องทราบนิดนึงนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่23นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆปี2521นะรุ่นเสาห้าสวยงามค่ะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยองค์นี้สวยรับรองเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนเก่านะคะพี่ๆค่ะเก่าจนแบบว่าตัวหนังสืออักษรบางตัวอาจจะแบบแทบสึกเลยนะคะพี่ๆแต่ว่ายังคงสภาพที่สวยและสวมใส่ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นเสาห้าของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่คะรายการที่23นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่24รายการนี้จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนเหรียญรวมพุทธคุณนะคะของหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะหลังแบบนะพี่ๆเนื้อทองแดงหลังแบบนะคะรายการนี้รายการที่24ค่ะต่อไปค่ะรายการที่25นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนสาราจังหวัดพัทลุงปี 2519 เนื้อทองแดงมาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้เก่าๆสวยๆพระเครื่องพระบ้านราคาวัดใจ300 บาทบวกปลายทาง50 บาทสนใจถูกใจขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่25นะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่26รายการนี้จะเป็นเหรียญจักรเพชรนะคะเหรียญช้างจักรเพชรนะพี่ๆองค์สวยเลยนะคะสำหรับรายการนี้ด้านหลังก็จะประมาณนี้ค่ะ รายการนี้รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 ราคาเปิดแบ่งปันนะคะสำหรับ EP ที่ 29 นะ 300 บาทบวกปลายทาง 50 บาท ปิดเกียร์รายการแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่ 27 รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอนะคะ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะ สวยงามเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ ก็เหมือนจะติดกระไหล่ทองมาด้วยนะคะพี่ๆน้องไม่แน่ใจนะ สนใจถูกใจขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ปี 2497 นะพี่ๆตรงนี้ก็จะมีรูนะคะ ถ้าหากใส่ห่วงก็สามารถใส่ได้เลยนะ ก็สำหรับพี่ๆที่ไม่ชอบเลี่ยมนะคะ หรือจะไปเลี่ยมก็ได้เช่นกันสวยงามเหมือนกันนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ สวยงามมากๆนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 27 นะคะของ EP ที่ 29 รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ ก็จะเป็นพระปิดตาพระพังพการนะคะ เนื้อเปียกทองนะพี่ๆ องค์สวยองค์งามแบบนี้เลย เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะพี่คะ รับรองเลยว่าสวยและตรงปกถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 28 นะคะ ของ EP ที่ 29 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 29 รายการนี้จะเป็นเลทหลวงพ่อรวยนะ เลทหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะพี่ๆสวยงามมากๆรุ่นรวยทันใจนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะมีพญาไก่นะคะ ตรงนี้เลยสวยงามนะคะ มีโค้ดนะ นี่เลยค่ะพี่ๆรับรองเลยว่าสวยและตรงปกถูกใจแน่นอน ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ID Line นะคะ ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อาจจะมีบางช่วงบางเวลาที่ไม่สะดวกรับสายขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 30 ค่ะพี่ๆขออภัยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 30 นะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ อาจจะมีโคมไฟลงเล็กน้อยนะคะ รายการที่ 30 ก็จะเป็น ขออภัยนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่ 30 นะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระกีบบัวของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆนะคะ รับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะพี่ๆด้านในก็จะมีเส้นเกษานะคะ ปะปนมาบ้างเล็กน้อยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ID Line นะคะ และเบอร์โทรนะคะพี่ๆค่ะ 0989275663 เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ รายการนี้รายการที่ 30 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 31 รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เนื้อเปียกทองนะพี่ๆปี 2470 นะ องค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 31 ค่ะ รายการที่ 31 EP ที่ 29 นะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น EP กับรายการให้น้องทราบนิดนึงนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ สวยตรงปกแน่นอนเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่ 32 รายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลังยันหลังอักขระนะคะ สวยงามมากๆนะคะพี่เก่านิดนึงนะพระเครื่องพระบ้านขอคนรับได้ขอคนรับจริงค่ะพี่ๆน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่รายการนี้รายการที่ 32 นะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 33 รายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นจิโกนะคะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีปี 2512 ค่ะพี่ๆเหรียญเก่ามากๆนะคะ รายการนี้เก่ามากๆค่ะพี่ๆขอคนที่รับได้ขอคนที่รับจริงนะ น้องได้มาแบบนี้ก็จะส่งและแบ่งปันให้พี่ๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 34 รายการนี้จะเป็นเหรียญเสมานะคะพี่เสมาพิมพ์ผ่าปากนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ท่านพระอาจารย์ทิมนะคะ ก็จะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ พี่ๆราคาก็ยังคงแบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทนะคะ บวกปลายทาง 50 บาทค่ะพี่ๆปิดเกียร์รายการก็ได้นะคะ แจ้งน้องเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ รายการนี้รายการที่ 34 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 35 รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ เหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะพี่ๆปี 2514 นะคะพี่ๆสวยงามนะคะ รับรองเลยว่าตรงปกถูกใจค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 35 นะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น EP กับรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 36 นะคะ รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสีเนื้อทองแดงค่ะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยเปิดหน้าเปิดหลังนะเหรียญเก่านิดนึงนะก็จะเก่าทั้งเหรียญแล้วก็เลี่ยมกรอบนะคะพี่ๆเก่าเลยค่ะพี่ๆค่ะขอคนที่รับได้ขอคนที่รับจริงนะคะ น้องจะส่งให้นะคะพี่ๆทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ ราคา 300 บาทบวกปลายทาง 50 บาทค่ะพี่ๆสามารถโทรเบอร์เข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 37 นะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 37 นะคะพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่รอดนะคะพี่ๆคะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดเนื้อเปียกทองนะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญเปียกทองของหลวงปู่รอดนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ 37 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 38 นะคะ รายการที่8ที่ 38 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆพิมพ์ปกโพนะคะ ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะหลังข้าวสารดำ5 เม็ดนะคะ รายการนี้รายการที่ 38 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 39 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เนื้อทองแดงนะคะปี 2482 นะพี่ๆสวยคมชัดแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 39 นะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 40 ค่ะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆคุกลักปิดทองนะคะคุกลักถักเชือกปิดทองนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะรายการที่40นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่40ค่ะเป็นพระปิดตาคุกลักถักเชือกปิดทองของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะต่อไปค่ะรายการที่41นะคะรายการที่41ค่ะพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะก็เป็นเหมือนพระพุทธเจ้านะคะ10พระองค์นะหรือว่าเป็นเครื่องรางงบน้ำอ้อยเนื้อชินประมาณนี้นะคะพี่ๆถ้าหากไม่ใช่หรือผิดพลาดประการใดน้องขออภัยด้วยนะคะสนใจถูกใจขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้หรือจะโทรเบอร์เข้ามาปิดได้เลยเช่นกันนะคะที่เบอร์โทรและ LINE นะคะ 0989275663 ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่41ค่ะต่อไปรายการที่42รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะคะหลังพัดยศนะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่42ค่ะรายการที่42 EP ที่ รายการนี้เป็นรายการที่ 42 นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพีนะคะพี่หลังพัดยศแบบนี้เลยนะคะปี 2518 นะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้ค่ะพี่ๆรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 42 ต่อไปค่ะรายการที่ 43 นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะเนื้อฝาบาทนะพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะผ่าน ID Line หากรับชมภาพแล้วรบกวนแจ้งน้องไว้นิดนึงนะว่าปิดหรือผ่านเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านนะคะที่ โทรเบอร์เข้ามาพร้อมปิดเลยก็มีนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะขอบตัดประมาณนี้ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 43 ค่ะต่อไปค่ะรายการที่ 44 รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อยู่ในด้านในนี้จะเป็นงานถักลวดเก่าๆโบราณสวยนะพี่ๆแล้วก็ด้านนอกจะเป็นเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 44 นะคะต่อไปค่ะรายการที่ 45 นะคะรายการที่ 45 เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะปี 2484 นะคะเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ๆเหรียญลาภผลพูนทวีของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ รายการนี้รายการที่ 45 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 47 รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่านะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่า พิมพ์ฉลุนะคะพี่ๆลูกศิษย์หลวงปู่ทิมห้ามพลาดเลยนะคะ สวยงามมากๆรับรองเลยว่าตรงปกและถูกใจแน่นอนค่ะพี่ถึงเก่าแต่สวยนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 47 ต่อไปรายการที่ 48 เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ๆเหรียญหล่อ สมเด็จเหนือพระพรหมนะคะของหลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกนะคะ องค์นี้สวยงามมากๆนะคะสำหรับองค์นี้ราคาก็แบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทบวกปลายทาง 50 บาทสำหรับค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะพี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้นะคะ สามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านค่ะ รายการนี้รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 49 นะคะ รายการนี้จะเป็นพระศิวลีนะคะพี่ๆพระศิวลีของหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 49 เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อดินนะพี่ๆเก่าสวยแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะมียันตุ๊กตายันหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะ รายการนี้รายการที่ 49 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 50 ค่ะ เป็นพระหูยานกุลพบุรีนะคะพี่ๆเนื้อชินนะเก่าสวยแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมขอบจับนาคนะคะ สวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 50 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 50 ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 51 นะคะ รายการที่ 51 ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตปี 2469 อยู่ในเลี่ยมนะพี่ๆเก่านิดนึงนะ เก่าทั้งงานเลี่ยมแล้วก็เป็นเหรียญเลยนะคะพี่เหรียญเนื้อทองแดงนะคะ สวยรับรองเลยว่าตรงปกและถูกใจแน่นอนนะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งได้เลยนะคะ ว่าสนใจปิดรายการไหน ถูกใจรายการไหนนะคะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 51 ค่ะต่อไปนะคะ รายการที่ 52 รายการนี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานค่ะ รายการนี้รายการที่ 52 นะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่ 53 นะคะพี่องค์สวยองค์งามแบบนี้เลย จะเป็นพระรูปหล่อนาคปกนะคะพี่พระรูปหล่อลอยองค์พิมพ์นาคปก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วย แล้วก็เพื่อที่พี่ๆจะได้ไม่พลาดทริปต่อๆไปกันด้วยเช่นกันนะคะ รายการนี้รายการที่ 53 ค่ะพี่ๆต่อไปนะคะ รายการที่ 54 นะคะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตาคุกลักถักเชือกนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเหมือนมีเบี้ยแก้อยู่นะคะพี่ๆน้องไม่ทราบพี่เกจิอาจารย์นะขออภัยด้วยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รู้จักสนใจถูกใจนะคะ โทรเบอร์เข้ามาได้เลย แจ้งเป็น EP แจ้งเป็นรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะพี่ขารายการนี้เป็นรายการที่ 54 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 55 ค่ะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี่นะคะ เนื้อผงนะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะ รับรองเลยว่าสวยและตรงปกถูกใจแน่นอน รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 55 นะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 56 รายการนี้จะเป็นมีดหมอนะคะ มีดหมอสาริกานะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆเป็นมีดหมอมีดปากกาเล่มเล็กแบบนี้เช่าบูชาไปเก็บพกพาสะดวกนะคะ เล่มไม่ใหญ่มากนะคะเลี่ยมได้นะคะพี่ๆสามารถเช่าบูชาไปถ้าหากไม่เลี่ยมก็สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะสำหรับตรงนี้จะมีห่วงแบบนี้นะพี่ๆสวยงามนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ID Line นะ ช่องทางการติดต่อนะคะ 0989275663 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ก็ขอขอบพระคุณค่ะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆ FC ใหม่เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยค่ะสำหรับพี่ๆ FC เก่าๆนะคะ ก็เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 56 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 57 รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะคะ เนื้อดินนะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย องค์สวยองค์งามนะคะ เป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะคะ สวยงามมากๆ รับรองเลยว่าสวยตรงปกและถูกใจแน่นอนนะคะ รายการนี้นะคะพี่เป็นรายการที่ 56 นะคะ 2 4ขออภัยนะคะ รายการนี้รายการที่ 57 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 57 นะพี่ๆถ้าหากน้องแจ้งรายการผิดน้องขออภัยด้วยนะคะ ผิดกี่รายการสามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 58 รายการนี้จะเป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พี่ๆเนื้อผงหน้ากากทองนะ องค์สวยองค์งามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่าน ID Line นะคะ ต่อไปรายการที่ 59 นะคะ รายการที่ 59 เป็นเหมือนมือพระพุทธเจ้านะคะพี่ๆสวยเลยเป็นเนื้อหินนะคะพี่ๆเนื้อหินหยกน้ำผึ้งนะคะ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ๆราคาก็เปิดแบ่งปันกันเช่นกันนะพี่ๆ300 บาทบวกปลายทาง 50 บาท ปิดกี่รายการแจ้งน้องเข้ามาได้เลย พื้นที่ห่างไกลแถวภาคใต้บนเขาบนเกาะไม่บวกเพิ่มนะคะ 50 บาทตลอดสายสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 59 ต่อไปค่ะรายการที่ 60 ขออนุญาตปิดรายการที่ 60 เป็นรายการสุดท้ายนะคะพี่รายการนี้จะเป็นเดือยงูนะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลย ด้านในก็จะเป็น น้ำมันนะคะพี่ๆแล้วก็ผ่านการปิดทองมาด้วยนะตรงด้านนอกจะมีลงจานลงอักขระไว้แบบนี้เลยขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะถ้าหากให้รับชมภาพไม่ชัดหมุนไวไปนะพี่ๆขออภัยด้วยค่ะรายการนี้รายการที่60ปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะน้องขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะถ้าหากสนใจพระเครื่องพระบ้านกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ค่ะพี่ๆสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้ที่เบอร์โทรและไลน์นะคะ 0989275663 นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้สำหรับ EP นี้นะคะผิดพลาดประการใดน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ